โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ This is Pookie อีกแล้วนะคะ โอเค ซึ่งวันนี้ปุ๊กก็หิวเนาะ หิวอาหารดึก ก็คือหิวข้าว <laughs> หิวอาหาร พูดไม่เป็นตัวเองเลย ก็คือตอนนี้หิวข้าวแบบดึกมาก ประมาณสัก ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ย ซึ่งประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยร้านส่วนใหญ่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะปิดหมดแล้วนะคะ ถ้าจะเปิดก็คือมี KFC McDonald's อะไรเงี้ย ซึ่งในบางสาขาเนี่ยก็จะมีการปิดเร็วเนาะ คือได้หิวดึกๆ ถ้าเราไม่มีมาม่าหรืออะไรตุนไว้เนี่ย ถือว่ายากมากเลยนะคะ ที่จะมีของกินเนาะ เพราะว่าร้านบางร้านไม่ได้เปิดดึกมากเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ลองสั่ง Uber ดู ซึ่งมันมีร้านไทยร้านหนึ่งนะคะ ที่ยังเปิดอยู่นั่นก็คือร้านโชเหนือนั่นเอง ซึ่งปุ๊กก็ได้ออเดอร์ไปเนาะ ซึ่งประสบการณ์สั่ง Uber นะในฐานะที่โอเคเราเคยทั้งเป็นทั้งคนส่งและคนรับ วันนี้เราก็จะมาพูดในมุมมองของคนที่เราเป็นคนสั่ง เราเป็นคนใช้บริการ Uber เรา Uber มาส่งที่บ้านอะไรอย่างงี้เป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ออเดอร์ไปเนี่ยทั้งหมดราคาเท่าไหร่ แล้วก็การใช้แอปเนี่ยสะดวกสบายไหมสำหรับปุ๊กรู้สึกว่าสำหรับคนที่ติดการใช้แบบ Grab ที่ไทยอะไรเงี้ยก็ Uber ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ตอบโจทย์นะ แต่ว่าถ้ามองในมุมของราคาค่าส่งก็ 5 ดอล 10 ดอล 15 ดอลขึ้นอยู่กับระยะทางของร้านแล้วก็บ้านที่อยู่เหมือนกัน ถ้าจะให้ตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ 100 บาท 200 บาท ปุ๊กก็ราคาพอๆกับที่ไทยเลยนะแต่ว่าถ้าให้มองในมุมนึงก็คือถ้าเราได้เป็นเงินออสแล้วก็คิดเป็นเงินออสถ้าได้เงินไทยก็คิดเงินไทยก็จะทำให้เราแบบไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับในปุ๊กสั่งมา2อย่าง2อย่างเนี่ยคือ38เหรียญ38เหรียญก็พอๆกับเราไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ แต่ว่าก็จะมีค่า delivery เพิ่มอีกประมาณกี่ดอลนะคิดว่าน่าจะประมาณ 8-9 ดอลเพราะว่าน่าเสียไปประมาณเกือบ48 บาท 10 ดอลละตีไป 10 ดอลแล้วก็วันนี้นะคะก็ได้รับออเดอร์เนาะ delivery คนส่งเป็นคนไทยเราก็เลยแบบเขาอ๋อสวัสดีครับเขาน่าจะเห็นชื่อเราเพราะว่าชื่อคนไทยเนี่ยมันจะมีความชื่อยาวนามสกุลยาวแล้วก็พอจะเดาได้ว่าคนออเดอร์เนี่ยเป็นคนไทยอะไรประมาณนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงตอนที่เราแบบเป็นคนส่ง Uber อะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งอะเราก็โชคดีได้ทิปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษด้วยก็คือเป็นวันเกิดพ่อด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้ให้พ่อให้เค้กให้ของขวัญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้สึกเราก็เลยอยากให้ทิปเขาด้วยเนาะ ก็ให้ไปเลย 10% ก็ตีไปประมาณเกือบ 4 ดอลนะคะ ที่ให้ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบ 100 บาทอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้เป็นผู้ให้อุ้ยดีใจดูดีก็คือแบบนึกถึงตอนที่เราส่ง Uber แหละ เราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้เราพอแบบมีบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากได้ feel เป็นผู้ให้ทิปบ้างอะไรอย่างงี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็สั่งขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ข้าวผัดหมูกรอบอู้อูนี่อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์นะคะ ก็จะมีเขียนว่าได้อะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่ก็จะผูกมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรากินกันดีกว่าเนาะหิวแหละ ห้องก็จะมีความแบบรกๆหน่อยค่ะเวลาเราก็จะกินข้าวกับพื้นนะส่วนใหญ่ เพราะว่าเออด้วยความที่เราแชร์บ้านกันอยู่เนาะบางครั้งเราก็อยากมีความเป็นส่วนตัวการกินในห้องถึงแม้จะกินกับพื้นอะมันก็แบบสะดวกสบายกว่าแบบได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าอะไรอย่างงี้นะสำหรับตัวปุ๊กนะคะก็จะเป็นกล่องเวลาเราทำอาหารเราก็จะนึกถึงตอนแบบเราเสิร์ฟอาหารเราแพ็คของ Uber อะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ครั้งแรกเลยนะที่สั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวมากินอ่ะน้ำเงี้ยวตอนเที่ยงคืน แล้วก็ข้าวผัด โอเค หน้าตาดูดี เริ่มรับประทานกันเลยดีกว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าตีแบบเป็นเงินไทยมันก็ประมาณ 40 ดอล800 ประมาณนั้นนะคะ รวมค่าส่งทุกอย่างแล้ว เพื่อนๆคิดว่าไง แต่ว่าถ้ามองแบบเป็น rate ที่นี่มันก็โอเคนะทุกคน Enjoy the night let's go eating เลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เราจะมากินกันเลยนะคะทุกคนเริ่มเลย อันนี้นะคะจะเป็นโค้กก็ไปซื้อมาจากร้าน grocery แถวบ้านเนาะประมาณ 1 ดอลเราซื้อตอนมันลดราคาเรียกได้ว่าโค้กที่นี่ก็ถ้าติ๊กคิดว่าราคาพอๆกับที่ไทยนะประมาณ 1 ดอล2 ดอลก็ตกประมาณคนละ 20 30 40 บาทประมาณนี้นะคะ ก็มาช่วงแรกก็ไม่ค่อยกล้ากินโค้กเท่าไหร่อะไรเงี้ยหลังๆมาก็เออพอเราแบบเริ่มแบบมีรายได้บ้างก็เลยกล้ากินโค้กขึ้นมาแล้วน้ำสีๆโอเคเดี๋ยวปุ๊กก็จะกินเลยนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ ตอนเที่ยงคืนของปุ๊กนั่นเอง ก็เหมือนที่ปุ๊กบอกไปว่าปกติอะเวลามาอยู่ที่เนี่ยคือเราจะทำกินนั่งนอนอะไรเงี้ยจะอยู่ในห้องส่วนใหญ่ จริงๆเขาก็มี space ก็คือมีแบบตรง living room อะไรเงี้ยซึ่งบ้านนี้เขาก็ไม่ได้ทำ living นะคะ แต่ว่าก็ยังมีความแบบความเป็นส่วนตัวนึกออกปะคือบ้านที่เราแชร์กับคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้านั่งกินหรือบางทีเราอยากกินเราก็ไม่เป็นส่วนตัวรู้สึกว่าการกินในห้องถึงแม้ว่ามันจะนั่งพื้นอะไรเงี้ยมันก็มีความกินได้แบบ happy กว่าอะไรแบบ private เราจะเปิดเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะได้อยู่กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยปุ๊กก็เลยชอบนั่งกินในห้องมากกว่า แล้วก็ นั่นแหละ ประมาณนั้นนี่น้ำเงี้ยว เขาบอกว่าน้ำเงี้ยวเด็ด จริงหรือเปล่า นั่นแหละทุกคนใดๆเอ่ยก็วันนี้เป็นแบบวันเกิดพ่อนะ ซึ่งโทรไปอวยพรพ่อ Happy Birthday พ่อแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบเขากำลังประชุมอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลย ไม่เป็นไร ก็เราได้ส่งดอกไม้ ส่งเค้กไปเรียบร้อยแล้วนะคือได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีแล้วนะคะทุกคน โอเค แต่ว่าตอนนี้กินน้ำเงี้ยวก่อนดีกว่า Let's go eating น้ำเงี้ยวหาข้างหลังนะคะเพราะเอ้ยข้างหลังคืออะไรข้างหลังคือถังขยะนะคะ เป็นถุงขยะนั่นเอง ถุงละ2ดอลเชื่อไหมแบบว่าตอนแรกอะที่ปุ๊กมาใช่ปะตามหาถังขยะไม่เจอแบบไม่ใช่ถังขยะถุงขยะ คือช่วงแรกอะประหยัดแบบมากนะคะ ก็คือแบบจะได้ถุง take away อะถุงแบบเนี้ยแบบตามร้านอะก็คือจะเก็บมาด้วยที่บ้านเพื่อที่จะเอามาใส่ขยะไม่ซื้อไม่ซื้อเลย เรียกว่าช่วงชีวิตตอนนั้นอะผ่านมาได้คือแบบสุดยอดจริง ๆอะปุ๊กไม่ใช้แอป Uber เลยก็คือใช้แค่แบบหาเงินอย่างเดียว ไม่เคยเป็นลูกค้า Uber เลย เพิ่งจะมาเป็นแบบช่วงแบบปีหลังๆ ที่แบบแบบเราเริ่มแบบแบบพอมีรายได้บ้างอยากรู้ว่าแอปมันเป็นยังไงใช้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยถึงมารู้ว่าอ๋อฝั่ง Uber เป็นแบบนี้นะ คือเราแบบเราเป็นฝั่ง Uber ที่เราเป็นผู้ส่งอาหารมาตลอด แบบเอารายได้จาก Uber มาอย่างเดียวแบบไม่เคย take ให้กับ Uber เลย เหมือนรู้สึกว่าปีหลังๆเนี่ย Uber ก็เอากลับคืนแล้วนะ คือถ้านั่งทั้ง Uber คน Uber อาหารแบบคือแบบใช้บ่อยมาก ถือว่าแบบ win-win situation แล้วนะทุกคนอะไรอย่างงี้ แต่ก็สำหรับใครนะคะที่อยากใช้แอปเนาะหมายถึงว่าโอเคเพิ่งมาถึงออสอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าUber เนี่ยดาวน์โหลด ที่ไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store เหมือนของที่ไทยแบบพวก Grab อะไรอย่างงี้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดแอปมาใช้นะคะ ลองใช้ดูก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะทิ้งลิงก์ Uber Eats ไว้ให้ ซึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนอ่ะชอบสับสนกันนะคะว่า Uber Driver Uber ที่เราเป็นแอปที่ได้เงินกับแอปที่เราเสียเงินอ่ะหน้าตามันจะคนละแอปกันนะทุกคน แอปที่ได้เงินอ่ะก็คือจะเป็นสีดำๆเหมือนที่ปุ๊กเคยได้แบบรีวิวไปในแต่ละคลิปอ่ะก็คือแอปสีดำนะคะ ก็คือไปดูคลิปเก่าๆได้นั่นคือแอปหาเงินเนาะถ้าแอปแบบเสียเงินที่แบบแอปเอาไว้ใช้แบบเอาไว้ใช้อะมันจะเป็นแอปเขียว มันจะเป็นแอปเขียวๆอย่างเงี้ย Uber Eats นะคะ จะเป็นแอปสีเขียวๆ Uber Eats เดี๋ยวปุ๊กจะขึ้นไว้ให้นะคะ นั่นแหละก็คือสำหรับใครอยากสมัครดาวน์โหลดนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะสับสนนะ เป็น Uber ที่แบบมีขีด driver เขียว สีเขียว สีแดง แล้วก็มันก็ทำให้เราสับสนเนาะ ก็คือเดี๋ยวปุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ และที่สำคัญเลยสำหรับคนที่แบบเพิ่งย้ายจากไทยแล้วมาอยู่ออสอะไรเงี้ย คือมาเรียนมาทำงานอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยน region เครื่องก็คือเปลี่ยนภูมิภาคเครื่องนะคะ เข้าไปใน setting ก็คือเข้าไปในตั้งค่าเนาะ แล้วก็เข้าไปใน general ก็คือทั่วไป แล้วก็เลือกตรงคำว่า language and region นะคะ ซึ่งเราก็ไปเลือกตรง region นะให้เป็นออสเตรเลีย เราถึงจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นของประเทศนั้นๆได้ ประเทศออสเตรเลียได้เงี้ยมันก็จะใช้งานง่ายขึ้น เพราะว่าเห็นหลายคนอ่ะชอบมีปัญหาว่าแบบเออทำไมดาวน์โหลดแอปไม่ขึ้นคะแอปไม่ตรงหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเงี้ยเนาะก็ลองใช้วิธีนี้แก้ดูนะคะทุกคน ก็เป็นการรับประทานอาหารแบบเก๋ๆดึก ๆ นะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมารีวิว เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งแบบว่าทิชชู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะมันจะมีทั้ง napkin ทิชชู่นี่ปุ๊กก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยดูในคลิปครูวิเวียนมา ก็แบบ เอ้ย บางคนเขาใช้กระดาษที่มันเป็นม้วนๆอย่างเงี้ยคือทิชชู่ แล้วก็กระดาษที่เอาไว้เช็ดปากเงี้ยเขาเรียก napkin ใช่ไหมเวลาเราเป็นเด็กเสิร์ฟมันจะมีทั้ง lunch napkin dinner napkin ใช่ไหม napkin เอาไว้เช็ดปาก แต่สำหรับคนไทยอย่างเรานั้น เช็ดทุกอย่างรวมกันก็คือทิชชู่เช็ดได้เช็ดหมดทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ อันนี้ก็เป็นความรู้เก๋ๆที่แบบอ๋อจริงเหรออะไรอย่างนี้ จะได้ดูแบบเหมือนแบบเจริญอารยธรรมแล้วนิดนึง เขาก็แบบ separate มาให้นะคะ เป็นแบบแยกน้ำเนาะว้าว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 คือตอนเนี้ยมีว่างแผนกล้องนะทุกคน เพราะว่าหิวนะคะวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้จะหกจะหกเอาเป็นว่า รสชาติเนี่ยก็น่าจะอร่อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้โมโหหิวด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปกินก่อนเนาะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปปุ๊กนะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปุ๊กด้วยนะ ทุกกำลังใจ แบบว่าทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๊กมาทำคลิปมากจริงๆถึงแม้ว่า เออปุ๊กอาจจะไม่ได้มีเวลามาทำคลิปให้ดูนะคะ แต่ปุ๊กก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ คือต้องขออภัยในรีวิวด้วยนะทุกคน เพราะว่าเรากินแบบกินในห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่นะคะ หลังจากที่ผสมเข้าไปแล้วมันเลิศมาก แต่ขาดไม่ได้เลยทุกคนทุกเมนู โอ้โห tie-in พริกตัวเองหน่อย ค่ะ dry พริก dry chili นะคะพริกป่นนะคะเผื่อใครที่สงสัยว่าเอ้ยปุ๊กยังขายพริกอยู่ไหมอ้าวยังขายอยู่นะคะ เป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งทางนะคะ อยู่ประเทศนี้ทำอะไรได้เป็นเงินเป็นทองก็ทำหมดเนาะแล้วก็อันนี้ก็ทำจากความชอบนะคะ เพราะว่าชอบกินพริกด้วยนะคะ ก็จะใส่เข้าไปได้ทุกเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนี่แม้กระทั่งเมนูนี้เลยขนมจีนน้ำยาก็จะใส่พริกป่นเข้าไปนะคะ ยังขายอยู่นะคะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ไปเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดของปุ๊กนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ เอ้ย โทรมาได้เหรอ เออ โทรมาก็ได้แหละ แต่ว่า ทำงานก็อาจจะไม่รับเนาะ เรียกได้ว่าส่ง SMS ก็ได้ message มาก็ได้นะคะ มีบริการทั้งนัดรับนะคะไทยทาวหรือจะส่งโพสต์นะคะ เพราะว่าพริกตัวนี้เนี่ยปุ๊กก็ส่งทั่วทุกรัฐในประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนพริกของปุ๊กเนาะแล้วก็สินค้าทุกอย่างเลยไม่ว่าปุ๊กจะทำอะไรออกมาเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ยัง support สนับสนุนกันอยู่ ด้วยความที่พริกป่นตัวเนี้ยมันอาจจะ เรียกได้ว่าไงอะ คือบางคนสั่งมาเป็นสิบสิบกระปุกอะเขาอาจจะยังกินไม่หมดอะปุ๊กก็เข้าใจอยู่เพราะว่าด้วยความที่พริกประเทศนี้มันไม่ค่อยเผ็ดมันไม่ค่อยเร้าใจ กินแล้วมันไม่ค่อยซุดซาดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ คิดถึงพริกนะคะ ก็อย่าลืมคิดถึงปุ๊กรายการเผ็ดร้อนแรงแน่นอนนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า หลังจาก tie-in เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลิศ โอเค แซ่บนัวมากอ่ะ หอมขึ้นมาเลยอ่ะ หอมพริกขึ้นมาเลยอ่ะ ซ้อมซ้อมซ้อม กินไปด้วยนะคะ แล้วก็ โอ้โห นี่ทุกคนดูดิ สุด บีบมะนาวไหมบีบมะนาว ชอบกินพริกมากแล้วก็ แล้วใส่ชุดขาวด้วยไม่ใช่ไร ใส่ชุดขาวกินพริก มีเลือดนะทุกคน คือที่เนี้ยขอให้บอกอย่างเดียวว่าถามว่าคิดถึงไทยไหมอาจจะมีคิดถึงอาหารไทยบ้าง แต่ ปุ๊กเนี่ยกินอาหารไทยแบบทุกวันอะกินเกือบทุกวัน ค่ะ ด้วยความที่แบบทำร้านไทยด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาหารไทยคือแบบ the best แล้วอะ lovely สุดๆค่ะ สุดยอด แล้วก็ อร่อย กรุบกรุบ มีความอร่อยนะคะทุกคน แบบไม่ได้อร่อยแบบธรรมดา คืออร่อยแบบ เฮ้ยอร่อย อร่อยแบบตะโกนปะ คือต้องเอาแบบฐานมาลองกลัวมันหก สุดยอด ก็ให้คะแนนรีวิวไปเลยนะคะ แต่ว่ามันมีความหิวด้วยไงก็เลยไม่อยากแบบอุ๊ย นึกภาพปะ อู้ อืม อือหือ ได้อ่ะ คือน้ำเงี้ยวนี่เป็น อยู่ไทยอ่ะปกติกินแต่น้ำยาป่านะไม่เคยกินน้ำเงี้ยวเลยอ่ะมาอยู่นี่อ่ะที่ แบบที่ได้กินน้ำเงี้ยวเพราะว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะ เหมือนมีคนแนะนำว่าแบบคนจะมีคนเหนืออยู่ที่นี่ที่เจอจะเจอจริงๆมันก็เจอคนทุกภาคแหละแต่ว่า ถ้า คนเหนือที่เนี่ยเขาจะกินน้ำเงี้ยวกันใช่ป่ะปุ๊กก็เลยรู้อ๋อมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยเหรอคะอะไรเงี้ยก็เลยแบบมากินแล้วก็ สมัยก่อนขายของที่แบบร้านชำอะไรเงี้ยมันจะมีพริกซองที่เป็นแบบพริกน้ำเงี้ยวที่เป็นซองๆของแม่น้อยอะไรเงี้ย เอามาทำกินก็อร่อยดีเหมือนกันก็เลยอ๋อเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนกัน นะคะ คนเหนือลำแต่เจ้า ไม่ใช่คนเหนือนะ อร่อยอ่ะ แบบ บีบมะนาวน่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยตะโกนไหมหรออร่อยไม่ตะโกนอร่อยแบบอยากกินอีกอร่อยไม่ตะโกนอร่อยอยากกินอีก นะคะ โอเคทุกคนบ๊ายบาย let's go โอเคค่ะเดี๋ยว ไปแหละคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคนสำหรับใครที่ <sighs> เผ็ดอ่ะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นการรีวิวในมุมมองที่เราเป็นผู้ใช้บริการ Uber บ้างเนาะ จ่ายเงินให้ Uber บ้างสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าแอปนี้นะคะสมัครยังไงก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ มารีวิวกันด้วยว่าสั่งอะไรไปกินแล้วบ้างแล้วก็ร้านโปรดของคุณคืออะไร ล่าสุดต้องกินโค้กละโค้กต้องเข้า นะคะ ก็ถ้าใครดาวน์โหลดแอปแล้วลองใช้แอปแล้วนะคะ ก็มารีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่พูดมาซะแหละ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บุ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย